สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้แพรก็จะมาโชว์วิธีการแต่งตาง่ายๆ ด้วย eyeliner 3 ลุค3สไตล์ให้กับ Maybelline Newyork ค่ะ แต่ละลุคเนี่ย แพรได้รับ inspiration มาจาก New York Fashion Week ที่เพิ่งจบไปได้ไม่นาน มาเริ่มกันที่ลุคแรกเลยละกันนะคะ ชื่อว่า Dolly Eye ลุคหวานๆ ใสๆ แนวน่ารักน่ารักแบบการไปเจอเพื่อนไป date ค่ะ หรือว่าจะนำมาใช้เป็น everyday look ง่ายๆ ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกทาอายแชโดว์สีมุกทั่วเปลือกตา จากนั้นใช้สีน้ำตาลขัดเบ้าตาค่ะ ขัดเบ้าตาเนี่ยทำให้ตาดูกลมโตขึ้นนะคะ แต้มสีขาวหรือสีสว่างบริเวณหัวตาเพื่อทำให้ตาเราดูเด่นขึ้น สำหรับลุคนี้แพรจะใช้ Maybelline Hypersharp Liner eyeliner ชนิดน้ำหัวพู่กันแบบเส้นเล็กมาก กรีดที่เปลือกตาบนค่ะ ถมให้ดำโดยเฉพาะคนขนตา ลุคนี้กรีดแบบเส้นเล็กๆ ก็ได้นะคะ จะได้ดูน่ารักและหวานดี จุดเด่นของลุคนี้นี่คือการวาดขนตาล่างขึ้นเองค่ะ การวาดขนตาล่างขึ้นเอง ผู้นำแฟชั่นอย่างทริกกี้เขาได้ทำมาตั้งแต่ยุค 60 แล้ว แต่แพรจะนำมาปรับให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ และด้วยตัวหัวแปรงที่มีความคมแค่ 0.05 มิลลิเมตรทำให้เราสามารถวาดลวดลายสนุกๆ ได้ด้วยนะคะ ดัดขนตาพร้อมปัดมาสคาร่า เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว มาถึงลุคที่ 2 กันบ้างนะคะ เป็นแนว Smoky Eye ค่ะ เหมาะกับการไปปาร์ตี้ หรือจะเป็น everyday look ที่ออกแนวเซ็กซี่สุดๆ เลยก็ได้นะคะ แพรใช้เป็น Maybelline Master Liner สีดำ eyeliner เนื้อครีมชนิดดินสอหมุน เนื้อครีมค่อนข้างนุ่มสามารถเกลี่ยได้ เริ่มจากการลง eyeliner ที่ตาล่าง รวมไปถึง waterline ด้วยนะคะ พอเสร็จใช้แปรงขนาดเล็กจุ่มอายแชโดว์สีดำและเกลี่ยทับ eyeliner ให้ฟุ้งออกมา จากนั้นพอเราได้ปุ๊บเนี่ย ก็ให้ทา eyeliner ที่เปลือกตาบนด้วย เกลี่ยด้วยแปรงที่จุ่มอายแชโดว์สีดำไว้ค่ะ เน้นบริเวณหางตา ที่แพรลง eyeliner ชนิดครีมก่อนเนี่ย ก็เพราะว่าจะทำให้สีเปลือกตาเข้มขึ้นมากกว่าการทำ smoky eye แบบใช้แค่อายแชโดว์สีดำอย่างเดียว จากนั้นใช้แปรง blend หัวใหญ่จุ่มสีน้ำตาลเข้ม หมุนหมุนรอบเปลือกตาให้ขอบไม่คม พอได้กดสีน้ำตาลทองกลางเปลือกตาให้มีมิติ แต้มสีสว่างที่หัวตาและเกลี่ยให้เข้ากันค่ะ ปัดมาสคาร่าหรือจะติดขนตาปลอมก็ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว และแล้วเราก็มาถึงลุคสุดท้ายกันแล้วนะคะ dramatic wing liner ที่ดูเปรี้ยวและเฉี่ยวสุดๆ ไปเลยค่ะ เป็นเส้นกราฟิก eyeliner ค่อนข้างหนาและใหญ่ ที่เลือกใช้คือ Maybelline Lasting Drama Gel Liner eyeliner สูตรเจลเกลี่ยง่ายค่ะ อย่างแรกคือการถมเปลือกตาให้ดำในส่วนที่เรามั่นใจว่าลงยังไงก็ไม่ผิดก่อน เช่น ซอกระหว่างขนตาหรือ waterline จากนั้นก็ให้สร้างกรอบขึ้นมาเวลาทาจะได้ไม่เลยหรือเลอะออกมาค่ะ แล้วค่อยๆทา eyeliner ให้ได้ความหนาหรือขนาดที่เราต้องการ เนี่ยถ้าอยากให้ eyeliner คมมากๆนะคะ ให้ใช้แปรงขนาดเล็กกับคอนซีลเลอร์เก็บขอบเอา ระบายหัวตาและใต้ท้องคิ้วด้วยสีอ่อน เพื่อเป็นตัวไฮไลท์ให้ตาเด่นขึ้น เพื่อให้ตาไม่ดูโล่งเกินไป แพรใช้อายแชโดว์สีดำกับแปรงหัวกลมขนาดเล็ก ระบายตาล่างพร้อมทั้งปัดมาสคาร่าค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ลุคเท่ๆ พร้อมที่จะไปธีมปาร์ตี้หรือเวลาที่เราอยากจะลองเปลี่ยนเมคอัพสไตล์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ 3 ลุคง่ายๆ เพื่อนๆลองเอาไปแต่งกันดูเนาะแพรขอให้ทุกคนสนุกกับการแต่งหน้านะคะ บ๊ายบาย